ครูแจกอมยิ้มเพราะอะไรคะ เป็นเด็กดี เวลาถือถาดอาหารให้ดูอะไรคะ ดูถาดอาหารว่ามันจะหกไหมมันจะหล่นไหมเนาะ โอเค นักเรียนห้องนี้เป็นเด็กดีน่ารักมากตั้งใจเรียนทุกคนเลยครูแจกคนละหนึ่งชิ้นนะอ่ะรับเลยครับนี่เกออ่ะรับเลยลูกรับเลย อ่ะรับเลยค่ะ อ่ะรับ อ่ะดูหน่อยเร็วจุ๊บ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 เร็วอ่ะจุ๊บจุ๊บเร็วอ่ะจุ๊บจุ๊บเลยลูกอ่ะจุ๊บจุ๊บให้ดูหน่อยเลยอ่ะเร็วจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บได้ลง YouTube เลยนะอ่ะจุ๊บจุ๊บเร็วจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ อ่ะจุ๊บน่ารักหน่อยอ่ะจุ๊บน่าเกลียดนะอ่ะจุ๊บน่ารักจุ๊บน่ารักจุ๊บน่ารักค่ะขวัญเอออ่ะจุ๊บน่ารักจุ๊บน่ารักไม่เอานะแมวกับหมาน่ะ อ่ะน่ารักไหมไมเมนอ่ะจุ๊บน่ารักจุ๊บน่ารัก
ไม่หนูจะเอามาให้ครู
บอเอา
เอา
บอเลี้ยงบอเลี้ยง